ไอ้เต้นครับไอ้เต้นณัฐวุฒิเขาไปออกรายการสรยุทธ์ นะ เขาก็พูดถึงว่า ไอ้เรื่องจับมือดิวลับดิวเลิฟอะไรเนี่ยเขาก็ร้องเพลงนะครับร้องเพลงฝากถึง ส้มนะเพื่อไทยฝากถึงก้าวไกลเขาร้องเพลงอะไรนะ รอรับได้เลย ไม่เคยบิดผิว สัญญาคือสัญญา ปรารถนาเพียงเธอได้พบ อย่าห่วงเลยเธอคือสัญญา รอรับได้เลย อย่าทวงสัญญาโดยสายตา <laughs> นะครับร้องเพลงของติ๊กชิโร่เลยนะ แหม ก็คือว่านะครับ เต้นเขายืนยันนะเขายืนยันว่า เขายืนยันที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะ เพราะว่านะครับ ถ้าเกิดว่านะเขาก็หวั่นใจเหมือนกันไอ้เต้นเขาก็หวั่นใจเหมือนกันยอมรับว่าหวั่นใจแต่ภาวนาว่าให้ผ่านพ้นไปได้ไอ้เรื่องคดีหุ้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นร่องเดียวกับธนาธรเขาว่าอย่างนั้น นะเขาก็บอกว่า ไม่อยากให้เพื่อไทยเนี่ย นะไปจับมือกับทาง ฝั่งอื่นเลยนะขอเห็นแย้งกับ FC เพื่อไทยที่มา เรียกร้องให้ถอนตัวนะ ยังไงเราก็ต้องจับมือกับก้าวไกล นะ แล้วก็บอกว่าถ้าไปจับมือกับทางฝั่งลุงตู่ฝั่งลุงป้อมฝั่งภูมิใจไทยมีแต่พังกับพัง พังเละเทะพังเละเทะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้า ไปจับมือลองนึกถึงการหาเสียงคราวหน้าสิ ไม่รู้จะหายังไงเลยนะ <laughs> นะฮะไม่รู้จะหาเสียงยังไงเลยนะ มันจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ครับทางฝั่งก้าวไกลเอง เขาก็กองเชียร์เขาก็อาจจะไม่พอใจนะ อย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยนะโอ้โห เพื่อไทยนี่จะไม่มีที่ยืนเลยว่างั้นถ้าไปจับมือกับฝั่งภูมิใจไทยฝั่งอะไรนั่นนะ เต้นก็ยืนยันบอก เราจะ โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะ ก็เตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านทั้งคู่นั่นแหละ ก็เผลอๆอาจจะเหลือแค่เพื่อไทย แล้วก็ไอ้พวกพรรคเสรีรวมไทยพรรคอะไรนั่นนะได้เป็นฝ่ายค้าน นะครับแอดมินเห็นแววแล้วถ้าอย่างนั้นนะ ก็ได้เตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านเถอะ ก็ไม่เอาใครถ้าไม่เอาใครอย่างเงี้ย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก้าวไกลนี่ โอกาสโดนยุบสูงมาก แล้วเลือกตั้งซ่อมนี่นะฮะคะแนนจะเทไปฝั่งลุงเยอะมาก นะ นะครับเพราะเขาถ้าเลือกเพราะอะไรเพราะเลือกตั้งซ่อมถ้าเลือกก้าวไกลมาอีกมันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ นะ มันก็ต้องไปเลือกทางฝั่งลุงนะครับให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อ นะแค่นั้นเอง ถ้าเป็นอย่างนั้น เผลอๆอาจจะโดนยุบทั้งสองพรรคเลยก็ได้อาจจะไม่มีฝ่ายค้าน <laughs> นะฮะอาจจะยุบโดนยุบ8พรรค MOU อะไรเนี่ย นะ เผลอๆอาจจะเหลือแค่พรรคลุงตู่ ใช่ไหม ฉะนั้นการคาดการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันต้องรอกกต.นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มขยับเขยื้อนแล้วเดี๋ยวก็ส่งเรื่องรัฐธรรมนูญแล้ว นะ สมัยนี้น่าจะ ถ้าเกิดยุบนี่ก็คงจะตั้งพรรคใหม่พรรคสำรองก็คงจะย้ายออกมาเยอะ นะถ้ายุบอีกก็โอ้โหวุ่นวายแล้วครับเผลอๆอาจจะไม่มีเลือกตั้งเพราะอะไรเพราะว่าเกิดมีประท้วง อันนั้นก็ลุงตู่ก็อยู่ต่อยาวๆไป นะ ฉะนั้นแอดมินขอฝากเพลงนี้ให้เต้นนะฮะเพลง หวั่นใจช้ำรูดมนุษย์ค้างคาว <laughs> วันลุงตู่ตื่นเช้าจะเอาเธอไปนะครับ <laughs> มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับอย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ